เราต้องการความปลอดภัย ต้องการมีกระเป๋ากระเป๋ารถนะคะ ถ้าหากว่าอย่างวันนั้น ถ้าหากว่าไม่มีกระเป๋ารถ แล้วก็ควรที่จะให้ให้ผู้โดยสารลงด้านหน้า ด้านหลังเราก็ต้องปิดปิดประตูไว้เพื่อความปลอดภัย
ปกปกติรถเนี่ยเราโดยสารมาเนี่ยมันจะมีกระเป๋ารถทุกทุกคันไหมหรือว่าไม่มี
เมื่อก่อนเห็นนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่มีค่ะ
อืม
ที่ที่เขามามาโอเคยอมรับผิดขอโทษแล้วก็อาจจะรับผิดชอบเนี่ยเราเราพอใจไหมฮะ
ค่ะ พอใจค่ะ เพราะว่าเราก็อยากให้ให้ยุติค่ะ อยากให้ยุติ แล้วก็ให้อยากให้เขาเห็นความสำคัญของพรบนะคะ เพราะอย่างทางโรงเรียนเนี่ย ทางโรงเรียนเขาใช้บริการ ส่วนใหญ่เขาใช้บริการของรถเมล์ในในช่วงที่เด็กทัศนศึกษาเนี่ยค่ะ ทางหลายโรงเรียนเนี่ยก็ได้ฝากมา ว่านี้ก็เป็นครู เขาก็ฝากมาในในเรื่องของเรื่องของความปลอดภัยอ่า
โอเคครับ
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ
บอลบัง
ดีใจเนาะที่ได้ได้ได้มาเจอกันนะคะ เพื่อที่จะมาคุยรายละเอียดนะคะ ซึ่งบริษัทนครพิงค์เนาะซึ่งเปิ้ลก็ส่งส่งตัวแทนมานะคะเนาะก็เดี๋ยวยังไง เนาะมาดู
มันมันเกิดเหตุไปแล้ว เราอยากให้เห็นความสำคัญของในเรื่องของพรบ พรบเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อคุ้มครองบุคคลที่สาม แต่วันนั้นมันเกิดเหตุทุกคนก็คงไม่อยากให้เกิด แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว พี่ชายก็ได้รับการได้รับบาดเจ็บในช่วงต่างเซ็นเนาะเซ็นบันทึกไว้ ก็ถือว่าอ๋อเขาก็มีน้ำใจที่ว่าจะจะให้เรา มันอาจจะไม่มาก
เจ้าของรถยินยอมที่จะรับผิดชอบในในในบันทึกประจำวันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นค่าใช้จ่ายยังยังยังไม่ยังยังไม่ยังยังไม่มีรายการของคือหมายความว่าค่าค่ารักษาพยาบาลยังตอนที่ลงบันทึกประจำวันตกลงกันยังไม่ยังไม่ยังไม่ปรากฏนะคะ
ทางตำรวจอ่ะผลเป็นยังไงนะคะอ่ะ
ค่ะคือ
อ่า
คือจากที่ได้สำ
ที่เอ่อตรงไหนที่บกพร่องของผู้ประกอบการนะคะ ทางขนส่งก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าในส่วนของการชดใช้ค่าเสียหายนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวตกลงกันซึ่งทางฝ่ายของตัวแทนผู้เสียหายกับทางบริษัทนะคะ ก็พร้อมที่จะตกลงกันด้วยดีนะคะก็ตกลงแค่นี้แล้วก็ในส่วนของพนักงานขับรถนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาอยู่ด้านหน้านะคะ ตอนนั้นเขาอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าพี่เองก็จะเรียกเขา ทางขนส่งเองนะคะ ขออภัยต้องเอาใหม่นะคะ ทางขนส่งก็จะเรียกมาเพื่อที่จะมาอบรมเขาเพิ่มในส่วนของการมีน้ำใจนะคะ ในการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเวลาที่อยู่บนรถโดยสารน่ะนะคะ ให้ได้รับความปลอดภัยค่ะ
ครับเรื่องของการเมื่อกี้บอกว่าจะมีการลงโทษอ่าตามตามที่มันปรากฏนี่อย่างอย่างเรื่องอะไรบ้างฮะ
ค่ะ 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 เอ่อ การ
พรบพรบนี่มีไหมฮะ
ไม่ไม่ชำระภาษี ไม่ชำระภาษีกับพรบก็คืออันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ไม่ชำระภาษีนะครับก็คือ
ค่ะใช้รถ อ่า ไม่ชำระภาษี เนื่องจากว่าทางผู้ประกอบการนะคะ ก็ติดว่าในช่วง ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่โควิดอะนะคะแล้วก็เขาก็หยุดวิ่งไป
ครับครับ อ่า
นะคะ ช่วงนี้รถก็เลยขาดต่อ แต่ตอนนี้เขาก็มาต่อเรียบร้อยหมดตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุค่ะ
ต่อต่อเมื่อไหร่ หลังจากเกิดเหตุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหลังจากเกิดเหตุเข้ามาต่อโดยที่ทางเราก็ไม่ได้ทราบนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าผิดอยู่
แต่ตอนนี้เรียบร้อยหมด แต่เราก็ถือว่ายังผิดนะคะ
ครับ ครับโทษโทษมีเป็นโทษปรับหรือว่ายังไงฮะ
ค่ะ โทษปรับค่ะ
ปรับเยอะไหมครับ
สองพันบาทค่ะ
ปรับสองพันบาท
ค่ะ
ก็ก็เบื้องต้นก็เป็นหนึ่งข้อหาไป
ค่ะ
ส่วนกรณีที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็เรียกพนักงานขับรถมา
ครับอบรม
อบรมนะคะค่ะ
ส่วนส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยอ่า
ค่ะ ค่ะ
จะผิด